เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนสัมผัสได้นะคะว่าสภาพเศรษฐกิจในเวลานี้ชะลอตัว แต่ก็ปรากฏว่าบางธุรกิจอาจจะเติบโตได้ดีก็เป็นไปได้ อย่างตลาดฟู้ดเดลิเวอรีของไทยค่ะ ที่มีการประเมินว่าน่าจะขยายตัวได้ดีในปีนี้ บริการอาหารออนไลน์นี่แหละค่ะ แข่งขันกันทำการตลาด มีแคมเปญส่งเสริมการขายมากมายอยู่นะคะ
ค่ะ แต่ว่ากลับมีเสียงสะท้อนจากหลายๆร้านนะคะ คุณผู้ชมที่ขายผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ บอกว่าขายได้น้อยลง เพราะว่าการที่จะต้องตั้งราคาอาหารสูงขึ้นเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากต้นทุนค่าธรรมเนียมที่ถูกเรียกเก็บค่อนข้างแพง จนบางร้านยอมรับนะคะว่าอาจจะทนไม่ไหวนะคะ
อย่างกรณีของเสียงสะท้อนจากหลายๆคนนะคะ ก็คือมีทั้งผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS ด้วยที่เขาไปตรวจพบข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าก่อนหน้านี้คือสภาพการขายมันเปลี่ยนไป ร้านอาหารหลายแห่งก็มองว่าเอ๊ะช่องทางออนไลน์เนี่ยมันก็จำเป็นมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่ามามอมารอขายเฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้นก็เลยหันไปสมัครไปร่วมแพลตฟอร์มออนไลน์ บางคนก็สมัครหลายอันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้มีหลายแพลตฟอร์มนะคะ คุณผู้ชม บางคนบอกว่าต้องสมัครหลายๆอันค่ะ แต่ว่าการเข้าร่วมกับหลายๆราย หวังว่าจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น แต่กลับพบว่าหลายรายตั้งค่าธรรมเนียมหรือว่าค่า จี พี สูง เงินที่ขายได้เนี่ยค่ะ ถูกหักจำนวนมาก ยิ่งขายบางร้านบอกว่ายิ่งขาดทุน ทางร้านก็เลยลดเหลือเพียงแอปพลิเคชันเดียวเท่านั้นค่ะ
ช่วงนี้คือว่าทางออนไลน์ก็เราขาย น้อยและเกือบจะไม่ขายเลย แต่บังเอิญว่าลูกค้าก็ขอร้องเพราะเราขาดทุน ขาดทุนที่เขาหักเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ขาดทุนที่เราเสียภาษี เราแทบไม่ได้อะไรเลย แต่เราต้องต้องจำเป็น
แล้วอย่างเมนูอาหารถ้าเราขายออนไลน์เนี่ยกับการขายหน้าร้านเนี่ยเมนูเดียวกันเราบวกเพิ่มกี่บาท
บวกเพิ่มก็อย่างมากสุดก็สิบบาทห้าบาทสิบบาท ห้าบาทสิบบาทต่อละต่อจาน บางตัวอยู่
ซึ่งมันน้อยมากซึ่งมันน้อยไหมคะอย่างนั้นหมายถึงที่เราบวกเพิ่มเข้าไป
น้อยแต่ถ้าเราบวกบวกมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะสงสารลูกค้า
ก็ถือว่าสงสารลูกค้าก็ไม่กล้าบวกนะคะ เราลองไปสำรวจอีกร้านหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมข้อมูลค่อนข้างตรงกันนะคะ ร้านนี้เนี่ยเปิดช่องทางออนไลน์สำหรับลูกค้า แต่ว่าต้องตั้งราคาสูงกว่าขายหน้าร้านค่ะ เมนูหนึ่งเนี่ยเขาตั้งสูงกว่าสักประมาณ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะคะ แล้วก็พบว่ายอดขายก็หายไปเหมือนกัน เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะว่า เอ๊ะ ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าราคาแพงหรือเปล่า จึงไม่อยากจะซื้อไปโดยปริยายนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าจะให้คุ้มกับต้นทุนที่จะต้องจ่ายเพิ่มให้กับแอปพลิเคชัน ต้องบวกเมนูหนึ่งเนี่ยค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะ
โดยถัวเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากค่า จี พี แล้วเราก็จะมีค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ทางบริษัทจะหักเอาไว้ด้วยค่ะแล้วก็จะมีการ เหมือนโปรโมชั่นเข้ามาตรงลักษณะตรงนี้จะเป็นรายจ่ายรายรายการหักที่ค่า ต้นทุนของของร้านพอหักแล้วโอนโอนยอดที่โอนเข้ามาเนี่ยคือยอดที่เราจะต้องเอามาหักต้นทุนนะคะ ต้นทุนของในร้านซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราได้ยอดมาแล้วเนี่ยมันยังยังไม่ได้ยอดที่เราเป็นกำไร แต่ยอดเป็นกำไรก็คือเอายอดที่เขาโอนเข้าบัญชีเนี่ยมาหักลบกับค่าวัตถุดิบในร้านค่าใช้จ่ายในร้าน จริงก็ แทบจะไม่เหลือ
ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคุณสิริมาคะก็ปรากฏว่า
ค่ะ
ถึงจะมีช่องทางการขายเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ใช่ว่ารายได้เขาจะเพิ่มหรือว่าทำให้ขายได้มากขึ้นอยากชวนกันแบบนี้ค่ะลองมาพิจารณาดูข้อสังเกตของร้านค้าที่เขาบอกว่าถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสูงเนี่ยมันสูงขนาดไหนนะคะ ชวนคุณผู้ชมมาดูตัวเลขที่จะหยิบยกมาคำนวณให้ดูนะคะก็เป็นการคำนวณจริงจากแพลตฟอร์มหนึ่งที่เก็บในอัตราที่ค่อนข้างสูงทีเดียว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีออเดอร์สั่งซื้ออาหารมา สามร้อย บาท ราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเอาไว้แล้วนะคะ แล้ววิธีการที่แพลตฟอร์มเขาจะหักจากร้านอาหารก็คือนำยอดขายไปหัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คำนวณออกมาแล้วก็คือ เก้าสิบหก บาท ทีนี้ยังไม่จบเก้าสิบหก บาทเนี่ยยังถูกเอาไปคิดภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาไปหักจากร้านอาหารอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นร้านอาหารที่ขายได้ สามร้อย บาทจากออเดอร์ออเดอร์นี้จะถูกหักไปประมาณ หนึ่งร้อยสาม บาท ก็คือจริงๆแล้วรับไปไม่ถึง สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดด้วย เพราะว่าปกติแล้วแพลตฟอร์มเขาก็จะมีการคิดการทำโปรโมชั่นต่างๆ ที่จะต้องมีการเรียกเก็บเงินอีกนะคะ ไปเป็นค่าลดค่าส่งอาหารบ้างโปรโมชั่นบ้าง หักเพิ่มจากร้านอาหารอีก ยอดที่ได้รับจริงๆเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าเกือบ สองร้อย บาท กลายเป็นว่าบางคนจะเหลือแค่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ร้านอาหารยอมรับว่าการไปเลือกขายบนแพลตฟอร์ม Delivery เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การสร้างรายได้เพิ่มเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่า จี พี เนี่ยค่ะ หรือว่าค่าธรรมเนียมนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะ เพราะว่าเคยมีข้อร้องเรียนค่ะ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยจากการเจรจาก็มีการพูดคุยกันนะคะ บอกว่าลดลงมาให้ได้เหมือนกันในช่วงโควิด สิบเก้า หลายปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ไอ้ที่ลดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลดลงมาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ
เสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิมใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือลูกค้าเดือดร้อน
ค่ะ อืม
ถูกกักตัวร้านอาหารก็ไม่สามารถเปิดได้แบบนั่งทานตอนนั้นโควิด สิบเก้า เนี่ยถูกสั่งปิดตามมาตรการป้องกันการระบาดนะคะ
อืม
ก็เลยมีการลดไปแค่ชั่วคราวไปตอนนั้นแค่นั้นเอง
ค่ะ คุณผู้ชมพอจะเห็นปัญหาของร้านอาหารที่ต้องจ่ายค่า จี พี ให้กับแอปพลิเคชันในอัตราที่สูงจนแทบจะไม่มีกำไรนะคะ แต่ว่าปัญหานี้นี่ยังไม่ถูกแก้ไข ถ้าจะไปฟังฝั่งของไรเดอร์คนส่งอาหารเองก็มีเสียงสะท้อนเหมือนกันนะคะว่าพวกเขาเนี่ยก็มีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่ายิ่งทำก็ยิ่งถูกลดค่ารอบในการส่งอาหารด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ค่ารอบมันก็ลดลงทุกปี
ค่ารอบเหรอคะ
ใช่ครับ มันลดลงทุกปีไม่เคยเพิ่ม
เขา เขาคิดยังไงอะคะค่ารอบ
ก็ สตาร์ทเริ่มต้นมันจะเหมือนที่ตรังมันจะได้สิบเก้าบาท ครับสะเอ่อส่งสามกิโลสี่กิโลจะเริ่มต้นที่สิบเก้าบาท
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้อะคะ
ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบแปดสิบแปดกว่าครับ จากเมื่อก่อนมันได้ยี่สิบเอ็ดบาท ตอนนี้มันเหลือสิบแปดกว่า
เกิดว่าผมรับจากนี่ไปตรงตรงใกล้ๆตรงเนี้ยก็สิบเก้าบาทครับแต่ถ้าไกลไปหน่อยก็ยี่สิบแล้วแต่ระยะทางมันจะใกล้ไป
อ๋อ สูงสุดเท่าไหร่ได้คะที่เราเคยไป
ผมเคยไป ออเดอร์เดียวสี่สิบกว่าบาทครับพี่แต่ว่าไปนายงครับ
ไกลเลยนะ
ไกลครับใช่ครับ
ค่ะแสดงว่ารายได้หลักๆก็คือได้มาจากออเดอร์แล้วก็อันนี้แหละ
ใช่ครับส่วนมากผมทำอันนี้แหละครับพี่อย่างเดียวเพราะผมทำอย่างอื่นไม่ได้
ส่วนแบ่งระยะทาง ค่ะ
มันซี่โครงผมอะ
แล้วเดี๋ยวนี้รายได้เยอะหายไปเยอะไหมวันหนึ่งเหลือเท่าไหร่หรอคะจากเมื่อก่อนเท่าไหร่
ก็จากเมื่อก่อนวันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยก็เดี๋ยวนี้เหลือสี่ห้าร้อยหักค่าน้ำมันหักค่ากินแล้วนะพี่
อ๋อค่ะ
เหลือประมาณสามร้อยขั้นต่ำ
เดี๋ยวนี้
สามร้อยสี่ร้อยอย่างนั้นแหละครับพี่
และถ้าจะบอกว่าร้านอาหารหรือว่าไรเดอร์จะรับเงื่อนไขของแพลตฟอร์มไม่ได้ก็ขายหน้าร้านแบบเดิมหรือว่าทำอาชีพอื่นไปก็เห็นจะไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฟู้ดเดลิเวอรี่เติบโตมากกว่าการขายหน้าร้านแล้วก็วิธีการซื้อของลูกค้าในตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ค่ะ อย่างปีนี้เขาก็ประเมินกันนะคะว่ามูลค่าตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ยอดนี้คือเพิ่มมาจากปีที่แล้วเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แถมอาหารยอดนิยมบนแพลตฟอร์ม Delivery มันก็คืออาหารประจำวันที่เรารับประทานกันเนี่ยค่ะ ส้มตำก๋วยเตี๋ยว กาแฟ ข้าวมันไก่ ไก่ทอด เหล่านี้เป็นอาหารที่ติดชาร์ตใน Delivery นะคะ คนขายคนกินคนส่งยังไงก็ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะความไม่เป็นธรรมเคยถูกร้องเรียนไปยังคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าหรือว่ากขคแต่ก็พบว่าไม่มีอำนาจที่จะพิจารณานะคะเพราะว่าไม่เข้าข่ายการมีอำนาจเหนือตลาดค่ะ
ก็เลยยังเป็นปมปัญหาอยู่ แล้วก็ติดล็อกกันอยู่ว่าตกลงแล้วร้านอาหารที่สายป่านไม่ยาวเนี่ยเขาจะไปพึ่งพาแพลตฟอร์มออนไลน์ เขาจะอยู่ไปได้นานแค่ไหนอย่างที่เราได้เรียนคุณผู้ชมไปว่าจากหลายๆแพลตฟอร์มก็มาเหลือแพลตฟอร์มเดียว แต่สุดท้ายแล้วจะยังอยู่ได้หรือเปล่าค่ะ